အာ ja, so yeah, ada, းလ so ု ainen, ah be, ံးပဲမင်္ဂလာပါရှင်လွန်ချိုင်း online ကနေပြန်လဲကြိုဆူလိုက်ပါတယ်เนาะယနေ့အတွက်လေလာရမေးဆိုင်စကပ ्यो တွေကတော့ဒီဆိုတော့စကလုံးတွေ ਨੇ လေလာရမှာဖြစ်ပါတယ်เนาะဟုတ်ပြီအားလုံးအတူတူနားထောင်ပြီးအတူတူလေလာကြားရအောင်ရှင်ဘယ်ไหนดีไปไหนดีไปไหนดีไปตั้วหญิงก้าวมาเลย ทำไรดีทำไรดีทำไรดีปาลเลาเย็งเกามาเลยพูดไรดีพูดไรดีพูดไรดีปาบย้อยยงเกามาเลยทำยังไงดีทำยังไงดีทำยังไงดีงไ,งดงไ,งดไปหลดเลาเยิงเกามาเลย กินอะไรดีกินอะไรดีกินอะไรดีป่าซ้ายเหงากมาเลยดื่มอะไรดีดื่มอะไรดีดื่มอะไรดีดรดปาเต้าเ,เหงากมาเลยไปเที่ยวที่ไหนดีไปเที่ยวที่ไหนดี ไปเที่ยวที่ไหนดีไปมาตัวเลงก้าวมาเลยเอาอะไรดีเอาอะไรดีเอาอะไรด,อาอารดีไปอยู่เองก้าวมาเลยจะรักใครดีจะรักใครดีจะรักใครดีรรดไปดูชี่งก้าวมาเลย เลือกคนไหนดีเลือกคนไหนดีเลือกคนไหนดีเปแต่เย,าย้ากูยุอย่าิงเกามาแล้วไม่มีคนไหนดีไม่มีคนไหนดีไม่มีคนไหนดีนนดเปแต่เย,าย้ามากเหมือนเกาบูไม่มีอะไรดี ไม่มีอะไรดีไม่มีอะไรดีก้าวหน้าบาม่ใช่บูพูดจาดีดีพูดจาดีดีพูดจาดีดีก้าวๆเบียวบายินยินเจี๊ยเบียวบาอย่าทำเป็นปากดีแต่ใจร้ายอย่าทำเป็นปากดีแต่ใจร้าย อย่าทำเป็นปากดีแต่ใจร้าย,อ,ยอบ,บย,อย์กาวบีไสยโยมมาเพียบบาซีเน,ะอน,น่อยากได้แฟนคนดีอยากได้แฟนคนดีอยากได้แฟนคนดียิซาก้าวลชเนอยากได้แฟนดีต้องเป็นคนดีอยากได้แฟนดีต้องเป็นคนดี อยากได้แฟนดีต้องเป็นคนดียีสากาวโลเช่กเลลูกาวพิยาแม่จะเขียนอะไรดีจะเขียนอะไรดีจะเขียนอะไรดีรดปายเยียงกกาวมแลจะซื้ออะไรดีจะซื้ออะไรดี จะซื้ออะไรดีเป่าวเยงเก้ามาเลย